เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีมาสุขสุขคนสมองสุวรรณเมื่อนี้ เลี้ยงงัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อาชีพเลี้ยงงัว มีเสียงมีทหารพร้อม ทหารยามพร้อม อาราคา บรรยากาศบนเลี้ยงงัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างนี้ก็หนองสระ เลี้ยงบอนเก่า บอนเลี้ยงงัวกับบอนเก่า
บ่แม่นเรื่องมันใหม่
ทงไร่ทงนานี่แหละ ทงไร่ทงนาอยู่กลางดงกลางป่า ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะไปไสบ่ได้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า มาเด้อมาเลี้ยงงัว อันนี้เป็นทหารยาม แล้วก็มี อ้าว มีเด็กหน่อยพร้อม เอาแนะนำตัวดูเด็กหน่อยเลี้ยงงัวนี่ มีไผแน่นี่
มีหน้าบักเบี้ยวบักเบิ้ล
เอาใช้ทับเบิ้ล ให้เขาเบิ่งหน้าตาดูทับเบิ้ลนะ สบายดีพี่น้องดูทับเบิ้ล
สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ
ทับเบิ้ลมาเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะ
มาเลี้ยงงัว
งัวเจ้ามีจักโต
สี่
เอาทับเตี้ย สบายดีพี่น้องดูทับเตี้ย ปิดน้ำทางกล้องพี่ เว้าดูสบายดีพี่น้องว่าสิ
บาย
อืมมาเลี้ยงงัวนำข่อยเด้อ งัวเท่าเตี้ยมีจักโต
โจ
ฮะ
โจ
สองโต คือหน่อยแท้อันไผบ่นี่ มีนามาหยังมีนานี่ บ่มีนามาหยังมีนา มาเลี้ยงงัวคือกันบ่ อันนี้แม่นคนมาแต่บ้านผู้นี่
มาพี่มาแก
อย่าจองกันแม่
มาพี่ ต้องมาเนี่ย ได้เลย มาเนี่ย
เว้าเล่นเว้าหัวเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวเว้า จักสิเว้าหยัง จังได๋ก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะถ้าว่าเว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าบ่ บ่ถูกอกถูกใจ เว้าบ่มีสาระก็แม่น
เนี่ย
โอ้ยจังได๋บ่สิว่าจักเว้าหยัง
เอา
เว้าไปนี่แหล้วเลี้ยงงัว
เอา เข้ามา
ງົວກໍມີຢູ່ เอานับเบิ่งก่อน อ่ามานับเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย หนึ่งอยู่พุ่นไกลๆพุ่น สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เอานับเบิ่งซอยกันดูพี่น้อง มีจักโตกันแท้งัวนี่
แม่นึงว่าเลยนะ แม่นึงว่าเลย
ทำนี่เลยพี่น้อง
สองสามสี่ห้าหก
ทำที่เห็นนี่แหละอันงัวน่ะก็ได้ เอาท้าเตี้ยเป็นคนนับมันมีจักโตท้าเตี้ย
สองสอง
ฮะ
สอง สอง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 
รู้สึกว่า มื้อนี้สิมีรถเที่ยวเข้ามาหลายเนาะ สังเกตพี่น้องเอ้ย คนมาแต่เมืองพุ่นนะ พุ่น ขนาดอยู่ในดง เข้ามาหยังน้อพุ่น โอ้ อยู่กลางดงกลางป่า มื้อนี้ พุ่นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สังเกต เพราะว่าทางเส้นนั้นมันสิเป็นหนทาง ทางลัด มีรถเข้ามาในป่า คนเข้าไปเที่ยง เข้าไปหน้าธงนั่นพุ่นพี่น้องเอ้ยสังเกตเห็นบ่
เออ โอ้ย
อย่าเฮ็ดเย็น อย่าเฮ็ดเงินเขาเฮียได้อเอาใส่ถุงส่งไว้เงินน่ะ
ไอ้บ้าน
รู้สึกว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีดี เพราะฝนหากะตกใหม่ๆ อัดแดดก็บ่ร้อนพอปานใดเนาะ มันก็เป็นสีซุ่มๆจักหน่อย หญ้าก็โป่งงัวก็อยู่แล้วบาดนี้ อ้าวนับเบิ่งบ่พี่น้องเอ้ยงัวนี่มีจักโต งัวมีจักโตพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อ เพราะว่าขายออกไปแล้วเนาะมื้อก่อนนั่นตัวหนึ่ง
ไปให้มันได้เนาะ ไอ้ไอ้ไอ้บอลเจ๊ เอ๊ะ เอ๊ะแม่ บอลเจ๊ มันมาเจ๊หาย
อ่ะจังไดก็ ให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะไป นับเบิ่งงัวซอยให้แหน่พี่น้องว่ามีจักโตเนาะ เอามาฮอดนี้ก็ สิได้ลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้
โอ้ย แม่มันเนาะ
ขอกล่าวคำว่าเนาะสบายดี
อันนั้นเจ๊บ่ได้